หนุ่ม กรรชัยตอบกลับหลังคนดูเสนอเปลี่ยนพิธีกร กรรชัยตอบกลับทันทีหลังคนดูเสนอเปลี่ยนพิธีกร เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่โด่งดังในตอนนี้เลยทีเดียว จากนักแสดงสู่พิธีกรแถวหน้าเมืองไทยอย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์และโหนกระแส ซึ่งเราจะเห็นพี่หนุ่มดำเนินรายการทุกวันและถูกแซวรามไปเรื่องดราม่าต่างๆจากรายการครั้งที่มีกระแสแรงๆ ล่าสุดพี่หนุ่มได้เผยในรายการว่ามีคนนึงส่งเข้ามาตอนนี้นะครับ บอกว่าอยากให้เปลี่ยนพิธีกรบ้าง ให้คนอื่นได้ลองทำบ้าง รายการกูครับ รายการกูครับ จะมาเปลี่ยนอะไรครับ อยู่ที่การตัดสินใจของกูนี่ครับ ตลกนะเราอะ หยอกหยอกหยอก